กลุ่มร็อคคืนชีพขึ้นมาแล้วไคโดและบิ๊กมัมกำลังจะเผชิญหน้าต่อสู้กับผู้ที่มาจากยุคสมัยที่ชั่วร้ายที่สุดนี่นับได้ว่าศึกใหญ่ในภาควาโนะนี้นั้นใกล้ถึงช่วงไคลแม็กซ์แล้วครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงอีกหนึ่งหัวข้ออีกหนึ่งประเด็นครับที่อยู่ในมังงะตอนที่ 1000 ครับนั่นก็คือถึงเวลาแล้วครับที่ยุคสมัยที่ชั่วร้ายที่สุดนะครับก็จะประกอบไปด้วยจักรพรรดิคนที่ 5 อย่างลูฟี่ครับพ่วงด้วยยุทธัตกัปตันคิดครับทาฟากาดีวอเตอร์ลอครับโซโล่รวมถึงคิลเลอร์ด้วยนะครับที่จะต้องมาต่อสู้กับยุคสมัยเก่าครับก็เป็นการคืนชีพของกลุ่มร็อคครับอย่างบิ๊กมัมแล้วก็ไคโดครับการต่อสู้ในศึกสุดท้ายนี้ครับเรียกว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของภาควาโนะริวนะครับโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับแนวโน้มในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงครับก่อนอื่นก็ต้องพูดถึงความแข็งแกร่งของไคโดแล้วก็บิ๊กมัมครับการที่ไคโดกับบิ๊กมัมรวมกลุ่มรวมก้อนกันเนี่ยครับมันก็คือการคืนชีพของกลุ่มร็อคดีๆนี่เองครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยสมาชิกระดับหัวแถวของกลุ่มร็อคก็ไม่ได้เหลือใครแล้วครับเหลือแค่2คนนี้นะก่อนหน้านี้เคยมีหนวดขาวนะครับแต่ว่าหนวดขาวก็คือตายไปแล้วนะครับแล้วการคืนชีพของกลุ่มร็อคเนี่ยกราฟเองยังบอกเลยนะครับว่าถ้าเจ้ากลุ่มร็อคคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งนะครับการที่บิ๊กมัมร่วมมือกับไคโดเนี่ยมันจะเป็นแบบภัยพิบัติเป็นความหายนะนะมากเกินกว่าที่กองทัพเรือเนี่ยจะจินตนาการได้ไปแล้วครับพูดเหมือนกับประมาณว่าโหมันแข็งแกร่งจริงๆการจะรับมือกับกลุ่มร็อคอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับกองทัพเรือเองก็คงยากลำบากแล้วก็ตึงมือมากๆครับเรียกว่าคงจะต้องแบบรวบรวมขุมกำลังทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่กองทัพเรือมีในมือนะครับถ้าจะต้องรับมือกับกลุ่มร็อคนี้จริงๆนะครับขนาดกราฟเองเนี่ยยังเคารพยกย่องในความแข็งแกร่งของกลุ่มร็อคสักขนาดนั้นนะทั้งที่กราฟเคยปราบกลุ่มร็อคมาแล้วด้วยนะ แล้วสำหรับเจ้าเด็กหน้าใหม่ 5 คนนี้ที่ยืนเผชิญหน้ากับไคโดและบิ๊กมัมนะครับมันจะเอาอะไรไปสู้นะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นการต่อสู้แบบ5รุม2ก็ตามทีนะแต่ผมกลัวว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นการต่อสู้แบบ2รุม5แต่มากกว่านะไอ้5ตัวเนี่ย มันจะโดนเขากระทืบเอานะบิ๊กมัมในภาคนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการต่อสู้อะไรที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะทำให้สภาพร่างกายของบิ๊กมัมนั้นค่อนข้างที่จะพร้อมปะทะนะครับไม่ได้มีการบอบช้ำหรือเหนื่อยล้าอะไรเลยนะถึงแม้ว่าจะมีการโดนเบลโก้นะยื้อยุดฉุดกระชากถ่วงเวลาบิ๊กมัมอะไรได้นิดนึงครับแต่มันก็ไม่ได้มี damage อะไรใส่บิ๊กมัมไงครับแบบยื้อยุดฉุดกระชากอะไรทีเดียวนะและตอนนี้สเกลพลังของบิ๊กมัมก็คือเพียบพร้อมสมบูรณ์ขีดสุดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าได้ซูดจากนามิคืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนเจ้าโพรมีทีอุสครับก็กินเมฆไฟ ของไคโดเข้าไปครับอร่อยอร่อยจนร่างกายฟื้นฟูขึ้นมาอย่างเต็มที่ครับอาวุธของบิ๊กมัมคือครบมือทุกอย่างครับแต่ทางด้านไคโดครับมีการต่อสู้กับพวกก้าวปลอกดาบแดงมาก่อนหน้านี้ครับจริงๆแล้วไคโดคือมันโดนอะไรไปเยอะนะครับร่างมังกรของไคโดที่ใช้ต่อสู้กับก้าวปอกดาบแดงเนี่ยเราจะเห็นว่าโดนกระทำชำเราอะไรไปเยอะพอสมควรนะครับโดนท่าฟันเพลิงของคินามอนเข้าไปครับฟันปากแถมเข้าไปด้วยแล้วก็จะมีการโจมตีอีกหลายครั้งนะครับของพวกก้าวปอกดาบแดงครับรวมถึงท่าที่น่าจะสร้าง damage ได้รุนแรงที่สุดเท่าที่พวกก้าวปอกดาบแดงจะทำได้เนี่ยก็เป็นการใช้เคล็ดวิชาดาบเดียวกับโอเด้งนะฟันเป็นกากบาทเข้าไปซ้ำแผลเดิมกับไคโดนะครับแต่ก็อย่างที่ไคโดบอกนะครับว่าการโจมตีของพวกก้าปอกดาบแดงนั้นเนี่ยแทบจะไม่ได้สร้าง damage อะไรใส่เขาเลยนะครับอาจจะมีการฟันการโจมตีที่เข้าบ้างมีเลือดไหลซิบๆบ้างครับแต่มันไม่ได้เจ็บปวดรวดร้าวอะไรมากนะครับก็กลายเป็นว่าถึงแม้ว่าไคโดจะเพิ่งผ่านศึกกับพวกก้าปอกดาบแดงมาแล้วเนี่ยครับแต่ไคโดเองก็ยังมีสภาพร่างกายที่ฟิตพร้อมครับเหมือนกับแทบไม่ได้โดนตอดแทบไม่ได้โดนตัดกำลังอะไรเลยนะครับเขายังมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงเพียงพอครับที่จะหวดเจ้าเด็กที่มาจากยุคสมัยใหม่5คนนี้ต่อครับสำหรับไคโดและบิ๊กมัมนี่จริงๆก็รู้กันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยพวกเขาได้เปรียบตั้งแต่อยู่ในมุ้งอยู่แล้วครับ ฝีมือมันสับประหลาดด้วยกันทั้งคู่นะส่วนทางด้านเด็กใหม่คิลเลอร์นี่ก็เป็นคู่หูของคิดนะครับความสามารถในการต่อสู้เนี่ยก็จะใช้ไอ้มีดหมุนๆอะไรของเขาเป็นหลักนะครับไม่ได้มีความสามารถจากผลปีศาจนะแล้วก็คาดว่าหลังจากนี้ก็อาจจะไม่ได้มีความสามารถจากผลปีศาจเพิ่มเติมมาอยู่ดีนะผมกินสมายเข้าไปแล้วนะครับผลปีศาจที่ผิดพลาดนะหัวล็อกกากอย่างเดียวครับพลังก็ไม่ได้มาครับโคตรฟาวครับสำหรับคิลเลอร์ที่ผมมองว่าอ่อนมากที่สุดในเหล่าบรรดา5คนณตอนนี้เลยนะครับก่อนที่จะเข้าเกาะโอนิงาชิมะนี่เพิ่งจะโดนโซโลตบไปเองนะครับแล้วจะเอาอะไรไปต่อสู้กับจักรพรรดินะครับก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวเปิดนะครับเรียกว่าอาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักในการต่อสู้ซะทีเดียวนะครับอาจจะเป็นตัวต่อสู้จังหวะ2หรือว่าคอยเข้าพร้อมเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆเขาเปิดก่อนอะไรอย่างนี้นะทาฟาก้าดีวอเตอร์ลอกับความสามารถในการสร้างห้วงมิติที่เขาจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในมิตินี้ได้อย่างอิสระครับก็น่าจะเป็นความสามารถที่สร้างความปวดหัวให้กับทั้งไคโดและบิ๊กมัมแล้วก็เป็นความสามารถที่จะช่วย support ในการต่อสู้นี้ได้เป็นอย่างดีนะครับความสามารถจริงๆก็คือการสลับตำแหน่งนะครับก็อาจจะมีการสลับตำแหน่งนะครับทำให้พวกเขาอยู่ในจุดที่ได้เปรียบแล้วก็โจมตีศัตรูได้โดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะครับเหมือนกับตอนที่เขาใช้ความสามารถนี้เนี่ย combo กับลูฟี่นะที่ลูฟี่เนี่ยสามารถต่อยโดฟลามิงโกโดนได้นะครับโดฟลามิงโกเองไม่ทันจะตั้งตัวนะโดนไปเต็มๆ1ดอกนะครับส่วนความสามารถในการผ่าตัดของลอนะครับถ้าเป็นฮาคิเกราะของระดับจักรพรรดินะไม่ว่าจะบิ๊กมัมหรือไคโดนะครับอาจจะยังใช้ไม่ได้กับทั้งไคโดและบิ๊กมัมนะครับฮาคิของเจ้าพวกนี้คือมันสุดยอดมากนะ อาจจะต้านการฟันการผ่าตัดของลอได้ครับแต่ลอเนี่ยจะมีท่าโจมตีที่เปรียบเสมือนเป็นท่า ulti ของลอครับอย่างเช่นท่า Counter Shock นะครับหรือแม้แต่ท่า Gamma Knife ครับท่า Gamma Knife นี่ลอบอกว่ามันเป็นท่าที่จะโจมตีศัตรูจากภายในด้วยนะครับตอนนี้คือเรายังไม่รู้ครับว่าลอเองเนี่ยใช้วิชาริวโอระดับสูงได้ไหมครับมันก็จะเป็นฮาคิระดับสูงที่สามารถทำลายศัตรูจากภายในได้แต่ถ้าลอใช้ความสามารถอันนั้นยังไม่ได้นะครับมันก็ยังมีวิธีอื่นเนี่ยที่ลอเนี่ยจะโจมตีศัตรูเข้านะครับก็อย่างท่า Gamma Knife อะไรอย่างนี้นะทางด้านโซโลครับคนนี้นี่คือน่าลุ้นนะแฟนๆวันพีซคือเชียร์กันมานานมากครับให้โซโลเผชิญหน้ากับไคโดสักทีครับดูสิว่าถ้าไคโดเห็นดาบเอ็นมะที่อยู่ในมือโซโลนะไคโดมันจะรู้สึกยังไงนะครับก่อนหน้านี้เคยปากเดียวเฮ้ยไม่เคยเห็นใครที่แบบเป็นซามูไรเจ๋งเท่าโอเด้งแล้วว่าแม้แต่กล้าปอกดาบแดงไคโดมันยังเหยียดหยามเลยนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับถ้าไคโดเจอโซโลฟันด้วยดาบเอ็นมัสสักทีนะ มันจะมีการกล่าวชมหรือว่าตกใจ surprise motherfucker อะไรกับโซโลสักแค่ไหนครับตอนนี้ต้องบอกว่าสเกลพลังของโซโลก็คืออัปเกรดขึ้นมาจากเดิมระดับหนึ่งแล้วนะจากการที่เขาเนี่ยได้ดาบเอ็นมะมาใหม่ครับดาบเล่มนี้เนี่ยเป็นดาบที่โอเด้งใช้แล้วก็เคยเกือบจะโค่นล้มไคโดได้ด้วยดาบเล่มนี้ด้วยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการกล่าวประมาณว่าไอ้ดาบเอ็นมะเนี่ยมันเป็นดาบดูดฮาคินะครับคนที่สามารถควบคุมดาบเล่มนี้ได้จริงเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่แบบเก่งมากๆแข็งแกร่งมากๆครับโซโลเองก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเขาควบคุมดาบเล่มนี้ได้ครับพอถึงเวลาแล้วเนี่ยตัวเขาเองก็จะอัปเกรดฝีมือพัฒนาฝีมือขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะและก่อนหน้านี้ครับเป็นเวลาหลายวันนะครับก็มีเวลาที่โซโลเนี่ยได้อยู่กับดาบเอ็นมาแล้วก็ได้ทำความคุ้นเคยครับฝึกซ้อมอะไรกับดาบเอ็นมาอะไรใช้เวลากับมันพอสมควรนะครับเรายังไม่ได้เห็นชัดเจนซะทีเดียวนะครับว่าในตอนที่โซโลควบคุมดาบเอ็นมาได้แล้วนะครับพลังดูภาพในตอนนั้นของโซโลเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างครับจะมีการโจมตีมีการฟันที่ทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นจากเดิมสักแค่ไหนครับอย่าลืมนะครับว่าแค่ฟันธรรมดาแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรนะหน้าผายังหายไปซีกนึงนะครับแล้วถ้าเกิดว่ากำดาบเอ็นมะแน่นๆรวบรวมสมาธิฟันไคโดแบบจังๆเข้าไปนะรับรองมีเจ็บหนักแน่นอนนะสำหรับเจ้าไคโดนะครับเรื่องความสามารถศักยภาพในการต่อสู้ของโซโลนะผมค่อนข้างมั่นใจครับว่าโซโลเนี่ยสามารถฟันได้ฟันเข้าได้ทั้งไคโดแล้วก็บิ๊กมัมอยู่แล้วนะครับฟันเข้าอ่ะฟันเข้าแน่นอนนะครับแต่ว่าจะฟันได้กี่ทีเนี่ยค่อยมาว่ากันอีกทีนะเพราะว่าอย่างไคโดและบิ๊กมัมนะก็คงไม่ปล่อยให้ตัวเองโดนฟันง่ายๆนะครับสามารถปัดป้องกันอะไรได้อยู่แล้วนะโซโลนี่เป็นคนที่มีความสามารถมีศักยภาพในการต่อสู้ค่อนข้างสูงนะถึงแม้ว่าจะใช้เพลงดาบใช้วิชาดาบนะแต่สไตล์การต่อสู้ของโซโลคือไม่จำเป็นจะต้องต่อสู้ด้วยระยะประชิดตลอดนะครับเขามีท่าเจ๋งๆด้วยการฟันคลื่นดาบเนอะ เป็นคลื่นดาบสุดรุนแรงเนี่ยไปโจมตีศัตรูได้ครับหาจังหวะฟันดีๆหลบหลีกศัตรูดีๆนะครับโซโลไม่ได้แพ้ใครง่ายอยู่แล้วนะครับอย่างในตอนต้นภาควาโนะนะฮอคินเนี่ยอยู่ตั้งไกลนะครับยังโดนโซโลเนี่ยฉวยโอกาสชิงฟันไปหนึ่งดอกเลยนะครับโดนเข้าไปเต็มๆนะส่วนทางด้านยุทธัสกัปตันคิดนี่มีความสามารถจากผลปีศาจนะครับและดูจากสไตล์การต่อสู้เนี่ยก็จะพึ่งความสามารถจากผลปีศาจเป็นหลักด้วยนะครับด้วยการที่เขาเนี่ยดึงดูดเหล็กมาไว้กับตัวนะครับแล้วก็ใช้เหล็กพวกนั้นเนี่ยในการโจมตีศัตรูนั่นเองครับแต่เป็นความสามารถที่เจ๋งระดับหนึ่งนะเพราะว่าเหล็กที่เขาควบคุมอยู่เนี่ยจะใช้โจมตีศัตรูก็ได้ครับหรือว่าจะเอามาใช้กลายเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเขาเองก็ได้นะครับถ้าโดนโจมตีอะไรพวกนี้ครับมันก็ลด damage อะไรไปได้เยอะนะแล้วเจ้ายุทธัสกัปตันคิดนี่คือมีความแค้นกับไคโดอย่างมากนะโดนไคโดกระทืบไปนะถูกไหมนะครับอยากจะแก้แค้นไคโดอย่างมากครับแล้วในขณะเดียวกันครับยุทธัสกัปตันคิดเนี่ยก็เป็นโจทย์กับบิ๊กมัมเหมือนกันครับเพราะว่าเรือของบิ๊กมัมนะครับเคยโดนกลุ่มของเจ้าคิดนี่คือโจมตีนะครับบิ๊กมัมเองก็คงอยากจะกระทืบยุทธัสกัปตันคิดนี้มากๆเหมือนกันนะครับเรื่องความสามารถในการต่อสู้ของยุทธัสกัปตันคิดนี่ผมยังไม่ได้มองว่ามันพิสดารพันลึกหรือว่ามีการโจมตีที่มันเวอร์วังอลังการมากมายสักเท่าไหร่นะครับความสามารถผลปีศาจอะไรก็ยังไม่เปิดเผยด้วยนะอย่างตอนที่เราเห็นเขาโจมตีใส่อาภูมันมีอะไรมากมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็คือแบบรวบรวมเหล็กนะครับกลายเป็นมือยักษ์ใหญ่นะครับแล้วก็ปั้งใช่ไหมโจมตีใส่อาภูนั่นแหละนะครับผม สไตล์การโจมตีของยุทธัสกัปตันคิดนะครับถ้าจะดูว่าคิดทำได้ดีแค่ไหนในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยก็ต้องดูฮาคิของยุทธัสกัปตันคิดเป็นหลักนั่นเองครับว่าฮาคิของยุทธัสกัปตันคิดนะครับจะโจมตีไคโดแล้วก็บิ๊กมัมเข้าไหมฮะแล้วฮาคิของยุทธัสกัปตันคิดนะครับจะป้องกันการโจมตีของไคโดและบิ๊กมัมคือลด damage ได้ดีสักแค่ไหนนะครับแต่ตอนนี้ครับผมก็ยังมองว่ายุทธัสกัปตันคิดนี่คือฮาคิคงไม่ได้เท่าลูฟี่นะครับลูฟี่หลังจากที่ฝึกกับปู่เฮียวนะครับริวโอระดับสูงนะครับควบคุมการไหลเวียนของฮาคิได้นี่ถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดในเวลานี้แล้วนะครับหลังจากที่ลูฟี่พยายามโจมตีไคโดในตอนครั้งแรกที่สู้กันนะครับลูฟี่ค้นพบว่าจะต่อยเท่าไหร่ก็ตามทีครับมันไม่สามารถที่จะสร้าง damage หรือว่าทะลวงผิวหนังหนาๆของไคโดได้เลยครับแต่พอฝึกฮาคินี้สำเร็จแล้วนะครับก็จะเห็นว่าลูฟี่เนี่ยใช้ท่าใหม่ครับ Red Rock ครับต่อยไคโดซาหน้าจิ้มพื้นนะขนาดบิ๊กมัมเองเห็นยังตกใจเลยนะครับไม่คิดว่าลูฟี่จะทำได้ดีขนาดนี้ครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ลูฟี่ก็เคยสู้กับบิ๊กมัมมาก่อนนะแต่ว่าลูฟี่เนี่ยทำอะไรบิ๊กมัมไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่คือลูฟี่ต่อยไคโดซาหน้าทิ่มนะแล้วเป็นแบบเข้าใจไหม Red Rock มันเป็นหมัดไฟนะผม ไคโดหน้าจิ้มพื้นได้พอหัวนี่คือโดนไฟลุกไหม้ท่วมเลยนะแต่นี่ก็จะมีประเด็นเหมือนกันนะครับก็มีคนทักท้วงมาในคอมเมนต์นะครับบอกว่าพี่ลืมอะไรไปหรือเปล่าไอตอนที่ลูฟี่ต่อสู้กับไคโดล่ามังกรตอนนั้นลูฟี่มันก็ใช้เกียร์3อย่างนี้เหมือนกันไม่ใช่เหรอพี่ต่อยไคโดล่ามังกรซาหน้าจิ้มพื้นไปคล้ายๆกันอย่างนี้ไม่ใช่เหรอพี่แต่สุดท้ายแล้วลูฟี่มันก็โดนไคโดตบไม่ใช่เหรอพี่ อาจจะพูดอย่างนั้นมันก็จริงอยู่นะแต่ครั้นี้สถานการณ์มันต่างกันไงไอตอนไคโดล่ามังกรในตอนแรกเลยนะตอนนั้นไคโดมันเมาครับแล้วก็โดนลูฟี่โจมตีตอนที่ไคโดไม่ได้ตั้งตัวครับถ้ามันโดนโจมตีขนาดนั้นและหน้าจิ้มพื้นก็ถือว่าไม่แปลกสักเท่าไหร่นะครับแต่สถานการณ์ล่าสุดนี่คือมันต่างกันครับไคโดเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมต่อสู้พร้อมโจมตีลูฟี่ด้วยซ้ำนะครับจะมาหวดลูฟี่จากด้านหลังนะแต่ว่าลูฟี่คือหล่อเท่มากครับหลบการโจมตีของไคโดได้ครับแล้วก็โจมตีไคโดสวนกลับครับสถานการณ์ตอนนี้คือไคโดไม่ได้เผลอครับแล้วก็ต้องการจะฆ่าต้องการจะโจมตีลูฟี่อยู่แล้วด้วยครับแต่เจอลูฟี่โชว์ของไงครับหลบการโจมตีของไคโดแล้วก็สวนกลับไปเต็มๆ1ดอกนะครับและการที่ลูฟี่โจมตีใส่ไคโดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการใช้เพียงแค่เกียร์3เท่านั้นนะครับยังไม่ถึงขั้นเกียร์4นะถ้าเกิดว่าโจมตีด้วยเกียร์4นะมันก็จะทวีคูณความรุนแรงความโหดสัตว์และเสียอะไรมากขึ้นไปอีกนะครับศึกนี้นี่คือมันนะคนที่พึ่งพาอาศัยและดูแล้วสเกลพลังค่อนข้างที่จะนำหน้าเพื่อนไปมากที่สุดมีศักยภาพสูงมากที่สุดในการต่อสู้ครั้งนี้ก็แน่นอนครับว่าเป็นลูฟี่นะครับส่วนคนที่รองลงมาผมมองว่าเป็นโซโลด้วยซ้ำนะผมรู้สึกว่าคิดสไตล์การต่อสู้มันค่อนข้างที่จะธรรมดาธรรมดานะครับยังไม่ได้เห็นว่ามีการโชว์ของอะไรสักเท่าไหร่นะ ขนาดตอนที่มันพุ่งไปหวดพุ่งไปโจมตีอาภูนะครับผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจอะไรเท่าไหร่นะไม่ก็แค่เอาหมัดเหล็กยักษ์ใหญ่ไปโจมตีเขาเท่านั้นเองนะครับธรรมดาธรรมดาเกินไปนะโซโลดูเจ๋งกว่าเยอะเลยอ่ะในการต่อสู้ครั้งนี้ก็แน่นอนครับว่าเราแฟนวันพีซเนี่ยเชียร์เจ้าพวกยุคสมัยใหม่อยู่แล้วนะครับเหล่าเด็กๆที่มาจากยุคสมัยที่ชั่วร้ายที่สุดนะครับแต่อย่างที่บอกไปครับว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาคือมันเก่งเกินไปนะทั้งไคโดแล้วก็บิ๊กมัมนะความแข็งแกร่งของ5คนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะรับมือกับสัตว์ประหลาดทั้ง2ตัวนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับถ้าจะทำให้มันมีเปอร์เซ็นต์มีโอกาสชนะมากเพิ่มขึ้นเนี่ยมันต้องใช้คนเยอะกว่านี้มันต้องอาศัยคนมากกว่านี้นะครับอ้างอิงจากบันทึกโอเด้งนะครับที่เขาเขียนในบันทึกว่าเฮ้ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอีกประมาณ20ปีเนี่ยมันจะมีคนจากยุคสมัยใหม่นะเว้ยเป็นคนที่แบบกลุ่มคนที่เก่งมากๆเจ๋งมากๆมาโค่นล้มไคโดนะครับโดยตอนนี้ก็มีการคาดการณ์ว่าไอ้ยุคสมัยใหม่ที่ว่านั่นเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเหล่า 11 ซูเปอร์โนวาที่มาจากยุคสมัยที่ชั่วร้ายที่สุดนั่นแหละนะฮะและตอนนี้ 11 ซูเปอร์โนวาที่ยังว่างงานอยู่ยังไม่ได้มีการจับคู่ต่อสู้กับใครเป็นตัวเป็นตนนั่นก็คือ X-Deck นั่นเองครับคือ X-Deck ตอนนี้ที่มันยังไม่ได้มาบนดาดฟ้าเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาให้โซโลขึ้นมาก่อนนะครับแล้วเขาก็ต่อสู้จนวุ่นวายอยู่ที่ปราสาทด้านล่างอะไรไปนะแต่เนื่องด้วย X-Deck นะครับตอนนี้ก็คือถือว่าโดนจับได้นะครับว่าเป็นคนทรยศหักหลังกองทัพไคโดนะเขาอยู่ฝ่ายลูฟี่เต็มตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสพอที่จะเป็นไปได้เหมือนกันครับที่ X-Deck เนี่ยอาจจะได้ไปช่วยร่วมต่อสู้ไคโดกับบิ๊กมัมที่บนดาดฟ้าก็เป็นได้ครับเพราะว่ามันก็เป็นเป้าหมายเดิมของ X-Deck อยู่แล้วด้วยนะครับที่เขามาแฝงตัวเพราะว่าอยากจะจับตาดูจักรพรรดิแล้วก็ อยากจะกำจัดจักรพรรดิไปนะครับเป็นหน้าที่ของเขาในฐานะหน่วยซอสอยู่แล้วครับฮอคินครับผมก็เป็นคนจากยุคสมัยใหม่อีกคนนึงครับคนนี้ต้องบอกว่าโอกาสน้อยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะครับจริงๆแล้วเอ็กเด็กมันก็เคยยุยงส่งเสริมฮอคินเหมือนกันนะครับ <laughs> ว่าเฮ้ยฮอคินตอนนี้แบบวุ่นวายนะเว้ยแกก็แบบว่ามาอยู่กองทัพไคโดโดยที่แบบโดนบังคับไม่ใช่เหรอโดนข่มขืนใจมาไม่ใช่เหรอถ้าเกิดว่าแกจะหักหลังนี่ตอนนี้โอกาสดีนะเว้ยแต่ฮอคินเนี่ยเขาอะยังเลือกที่จะอยู่ฝ่ายไคโดอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ก็อย่างที่เอ็กเด็กบอกนะครับฮอคินมาอยู่กองทัพนี้ด้วยความที่มันไม่ได้เต็มใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับถ้ามีโอกาสดีๆจังหวะดีๆที่จะทำให้ฮอคินได้กลายเป็นอิสระจากไคโดนะครับเราอาจจะได้เห็นฮอคินเนี่ยครับแปรพักมาอยู่ฝ่ายลูฟี่แล้วก็ช่วยกระทืบไคโดก็ได้นะถ้าได้ฮอคินมาเป็นพวกเนี่ยผมว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากๆเลยนะไอความสามารถทำนายไพ่อะไรของมันเนี่ยแบบว่ามันสามารถจั่วไพ่แบบเพิ่มพลังอะไรได้ด้วยนะครับแบบถ้าจั่วไพ่มาได้ไพ่ดีมันสามารถเพิ่มความสามารถเพิ่มศักยภาพในการต่อสู้อะไรได้ด้วยนะครับยังมีอีกคนหนึ่งก็คืออาภูนะแต่อาภูนี่ผมขอตัดทิ้งไปเลยนะครับรู้สึกว่าจะจงรักภักดีกับไคโดเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ล่าสุดนี่คือบทสภาพการต่อสู้ไปแล้วนะครับโดนหนักๆไปหลายทีนะครับโดนคิดโจมตีหนักๆไป1ดอกครับโดนโซโลฟันเท่ๆไป1ทีครับแล้วก็ล่าสุดนะครับโดนเอ็กเด็กงับเข้าไปที่กลางลำตัวแล้วผม ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตในสภาพนี้นะส่วน 11 ซูเปอร์โนวาคนอื่นๆนี่ก็ไม่ได้มีบทอะไรในภาควาโนะนะครับผมขอไม่พูดถึงเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามาจนถึงปลายภาคนี้นะครับคนอื่นๆที่ไม่มีบทก็คงจะไม่โผล่มาแล้วนะนอกจากเอ็กเด็กกับฮอคินที่มีโอกาสมาร่วมต่อสู้นะครับผมจริงๆแล้วก็คือเชียร์ให้ทั้งจินเบแล้วก็ซันจินะครับอาจจะตามมาสมทบกับพวกลูฟี่ทีหลังนะครับก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ให้ทั้งจินเบแล้วก็ซันจิเนี่ยเคลียร์การต่อสู้เคลียร์คู่ต่อสู้ของตัวเองจบเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ค่อยตามมาสมทบทีหลังอะไรประมาณนั้นนะถ้าสมมติว่าเป็นตามที่ผมคาดการไว้นะครับก็จะมีทั้งหมด9คนนะในการต่อสู้นะครับก็จะค่อยๆทยอยมาสมทบอะไรกันไปเนะก็จะมีลูฟี่มีลอนะครับมีคิดคิลเลอร์โซโลครับคนที่อาจจะตามมาสมทบที่หลังเนี่ยก็มีเอ็กเดรกนะบาซิลฮอคินครับซันจิแล้วก็รวมถึงจินเบย์ด้วยนะครับก็จะเป็น9คนนะครับต่อสู้กับ2คนนะมันก็อาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มโอกาสชนะเพิ่มขึ้นได้บ้างนะครับถ้าได้จินเบย์มาเพิ่มนี่โอ้ต้องบอกว่าช่วยได้เยอะนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับจินเบย์นี่เคยเผชิญหน้าตัวต่อตัวกับบิ๊กมัมมาแล้วนะครับรับการโจมตีของบิ๊กมัมได้นะ แถมยังสามารถโจมตีให้บิ๊กมัมกระเด็นยังได้นะครับตัวนี้นี่คืออาวุธหนักของกลุ่มหมวกฟางเลยนะครับน่าลุ้นมากๆนะน่าสนใจมากๆครับว่าจินเบเนี่ยถ้าเคลียร์การต่อสู้กับเจ้าฮูฮูเสร็จแล้วนะครับจะได้ตามมาช่วยกับพวกลูฟี่ได้เร็วสักแค่ไหนนะทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับการคืนชีพของกลุ่มร็อคครับยุคสมัยแบบดั้งเดิมก่อนยุคโรเจอร์นะครับที่กำลังจะเผชิญหน้ากับยุคสมัยใหม่ครับยุคสมัยที่ชั่วร้ายที่สุดนั่นเองครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าถ้า5คนเนี่ยผมยังมองว่ายากอยู่นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่า5คนคือจะสู้อะไรไม่ได้เลยนะครับคิดว่า รูปทรงการต่อสู้คือดูดีกว่าพวกก้าวปอกดับแดงเยอะมากๆอยู่แล้วนะการโจมตีได้น้ำได้เนื้อกว่าครับมีการแลกหมัดกันแบบเมามันนะแต่5คนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้อย่างกลุ่มร็อคไคโดบิ๊กมัมนี้ได้ครับก็อาจจะต้องให้คนอื่นมาช่วยให้คนอื่นมาเสริมนะครับคนที่ผมคาดการไว้แล้วก็มีโอกาสพอจะเป็นไปได้นะก็จะมีเอ็กเรกนะครับบาซิลฮอว์กินครับซันจิรวมถึงจินเบด้วยนั่นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมอย่างที่บอกไปครับว่ามันเป็นการคาดการณ์ของผมเองนะครับสำหรับหน่วยเสริมที่จะมาช่วยพวกลูฟี่นะยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับก็ลองถามความคิดเห็นเพื่อนๆดูนะครับว่าเพื่อนๆคิดว่าไงครับคิดว่า5คนนี้สามารถเอาชนะได้เลยหรือเปล่าตามความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับหรือใครที่คิดว่าเอ้ยยังไม่ไหวยังเอาชนะไม่ได้แล้วใครล่ะควรที่จะมาช่วยสมทบแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มโอกาสชนะให้มากยิ่งขึ้นก็ลองคอมเมนต์ลองพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับและสำหรับคลิปนี้ครับผมคงต้องจากกันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่รับชมคลิปมาจนถึงตอนนี้ครับดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดสั่นระฆังเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channelครับผมไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ